โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนี่ก็ผม jpp Gaming นะครับผมและวันนี้อยู่กับเกมApex Legends Mobile นะครับเป็นเซิร์ฟ beta นะครับผมซึ่งตัว เซิร์ฟ beta ตัวนี้นะครับ ping ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับทุกคนก็คือ ping เป็นสีแดงเลยนะครับ ก็พอเล่นได้นะครับถ้าคนอยากเล่นจริงๆเนาะ ตัวภาพก็สวยอยู่นะครับคือผมลองไปเล่นมาแล้วประมาณ 2-3 เกมนี่เป็นเกมที่3นะผมลองเล่นนะครับ ก็ปรับปุ่มมาใหม่ด้วยนะครับผม โอเค อันดับแรกก็หาปืนก่อนครับ โอเคได้ปืนนี้ครับ คือผมเนี่ยก่อนหน้านี้ผมเล่นในทางด้านของ PC กับ PS4 มาแล้วนะครับผม ก็ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าไงค่อนข้างจะเล่นเป็นอยู่พอนิดหน่อยนะครับ
Have the benefit. We are inside the ring.
พอมันมาแบบเฮ้ยเหมือนจะยิงกันนะ
Battling here.
ดาวฮะ
Down the hostile and Scotty.
ซ้ำนะฮะ
Hostile.
มันจะมีตัวหนึ่งกับเพื่อนอะไปไหนวะพีนี่
Battling here.
โอ้ยยิงไม่โดนด้วยโอเคสวยครับ คือตัวเกมมันสามารถเล่นได้แบบ2โหมดครับก็คือ FPP กับ TPP ครับคือบุคคลที่1กับบุคคลที่3ครับเพื่อนๆถ้าใครอยากเล่นเนาะ โอเคมาผมได้ยินเสียงปืนนะ มันจะข้างหน้าเลยอะ เดี๋ยวเปิด ulti ก่อนครับ โอเค บัตรฮาวนี่นะครับเมื่อเรากด ulti จะเป็นการมองเห็นศัตรูแบบง่ายขึ้นครับศัตรูจะเป็นสีแดงนะครับผม เดี๋ยวแบบนี้ครับเนี่ยศัตรูนี่ฮะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม
Hostile right here.
ส่วน skill 1นะครับจะเป็นการสแกนนะครับแบบนี้เนาะ ครับ นี่ไปไหนแล้วอะ ยังไม่ค่อยชินนะครับ สวยดาวครับ
Contact with hostile.
ส่วน passive skill นะครับจะเป็นการมองเห็นรอยเท้านะครับ เมื่อมีศัตรูอยู่ใกล้ๆเนาะ โอ้ แล้วก็นะ อันนี้เวทกด skill หนีนะครับต้องวิ่งตาม
Someone wandered into our safe space.
สวยครับได้ครับ
Hostile right here.
เพื่อนๆจะรู้ได้ไงนะครับว่าเวทกด skill หนีนะครับก็คือ มันจะเป็นสีฟ้าๆนะครับเวทจะแบบข้ามไปอีกมิติหนึ่งนะครับทำให้เราไม่สามารถยิงเขาได้แล้วเขาก็ไม่สามารถยิงเราได้เหมือนกันครับ คล้ายๆเป็นอมตะนะครับ แล้วก็เวลาเข้าดาวนะครับผม ถ้าเราไม่ซ้ำศพแล้วเรากดแบบเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อเราเกาะไม่เต็มเนาะมันจะเป็นแบบ เพิ่มเกาะให้เราทำให้เกาะเราเต็มนะครับ สมมติว่าเกาะเราเนี่ย สมมติว่าตอนนี้ผมใส่เป็นเกาะฟ้านะครับ สมมติว่าผมยิงจุดเกาะฟ้าแตกเนาะแล้วผมกดแบบเมื่อกี้นะครับ เกาะผมจะเต็มหลอดทันทีเลยครับ แบบเราไม่ต้อง เปลืองในการใช้แบบที่ปั๊มนะครับ ที่ปั๊มเกาะเนาะ
There is another squad. They are attacking.
มีคนมาฮะ
Contact with target. Reloading.
โอ้ยังไม่โดนเลย
Reloading. Battling the enemy.
ถามจริง อะไรครับเนี่ย
Down the hostile and Scotty.
เจไม่ดาว ครับ
Hostile right here. Reloading. Reloading.
อีกตัวหนึ่งเขาอยู่ไหนอะอยู่นี่
Battling the enemy. I am taking fire.
ไปไหนแล้ววะ
Marking our surroundings.
สแกนก่อนนะ นี่เขาไปไหน แล้วอะเดี๋ยวผมขอ
Taking a moment to recharge my shields.
ปั๊มเกาะก่อนนะครับ วงจะมานะครับ รอบที่2เนาะ
Movement in progress.
คือตอนนี้ผมเล่นไป2เกมละ คือเขายังไม่เอาที่แบบ คล้ายๆแบบ
Fired at me.
บาเรียนอกวงมานะครับ มันเป็นเบต้าอย่างนั้นแหละ
Taking fire.
ไม่โดนเลย
Reloading.
ยังไม่ค่อยชินนะครับ
Recharging my shields.
โอ้ย เดี๋ยวผมไปดักเข้าหน้าวงดีกว่า
All Father, give me sight. Shots fired at me. Contact.
สวยครับ โอ้โห
Bless me with sight.
นี่เหมือนจะมีคนนึงนะครับ ตรงเพื่อนแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยววิ่งมาก่อนครับ ปืนที่ผมถือตอนนี้เป็นปืน ADOP นะครับ
Contact with target.
โอเค ดาวครับ นี่เขาปาสโมกอ่ะ
Trust in the All-Father.
ต้องสแกนดูนะครับ เขาอยู่ไหนเนาะ มันจะมีรอยเท้าแถวๆนี้นะครับ
Reloading.
เขาอยู่ไหนอ่ะ
Marking our surroundings.
โอเค ตรงนู้นฮะ
Contact.
เอ้า <laughs> อะไรเนี่ย คือเมื่อกี้ผมไม่ได้เปลี่ยนแม็กหรอ โอ้ยิงไม่ทันเลย โอเค ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย